ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เอาที่เป็นไงครับไม่ชอบร้องเพลง
ครับผมก็มาร่วมแสดงความยินดีครับผมนะก็ มาดูสาวๆผิวพรรณสวยๆครับผม
อืมที่ร้องไปสองเพลงเลย
ครับผม <laughs> ก็เพลงละครก็เพลงโชว์ตัวก็ร้องสองเพลงอยู่แล้ว
เราคิดว่าสาวผิวพรรณสวยๆมันมีอิทธิพลกับเราอย่างไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยมันก็สะดุดตานะฮะครับผมก็ จริงๆมันต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองไงก็ มันก็เตะตาผู้ชายอยู่แล้วนะครับก็อยากอยากจะให้ผู้หญิงนะครับหันมาดูแลตัวเองทั้งผู้ชายด้วยผู้ชายด้วย
มันไม่ถึงสำคัญนะตัวเราเองตัวเราดูแลตัวเอง
ใช่ครับก็ <laughs> ก็ดูแลตัวเองมันก็ดีกับตัวเราเองนะครับก็จะได้ใช้ ใช้ร่างกายของเราไปนานๆนะครับ
อ่ะล่าสุดก็ไปตากแดดมาเป็นไงบ้าง
ดำครับ
ใจคิมเป็นเด็ดไปเยอะมาก
ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมาครับก็สนุกดีครับพักผ่อน
ทริปนี้เป็นไงฮะมีรูปออกมาแบบ
สวยๆครับผมก็ก็เป็นทริปพักผ่อนจริงๆนะครับก็พอดีว่ามีวันหยุดยาวนะครับอย่างที่บอกไปก็
ภูเก็ต
ไปภูเก็ตไปกับน้องคิมแล้วก็ไปกับเพื่อนๆนะฮะแก๊งเพื่อน
อืม
ไม่ชัด
เอ่อสี่วันครับสี่วัน
น้ำทะเลหวานไหมคะ
ปกติครับปกติครับผม
มันมีภาพที่กระโดดมาด้วยกันอะไรประคองประคองลงมาเป็นไงครับ
เป็นภาพที่จะแกล้งน้องแล้วเขาบังเอิญจับทันพอดีครับผมก็มีกล้องหลายตัวก็ทริปนี้มีกล้องหลายตัวครับผมก็มีคนถ่ายทันพอดีก็เลยเออเห็นน่ารักดีก็เลยเห็นลง
กล้องหมากมาเองหมดเงินไปเยอะไหมฮะ
เยอะมากเยอะมากครับเพราะว่าหลายคนมีแต่ละคนก็อยากให้ถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยเออ
กับชุดของสาวที่ออกมาแบบฮือฮามาก
เต็มที่เต็มที่ครับผมก็จริงๆสาวๆที่ไปด้วยเขาก็ชอบแต่งตัวชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็เป็นตากล้องให้นั่นเอง
ช่วงนี้เหมือนชิปหวานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ชิปหวานต่อเนื่องเลยเนาะ
ปกติอยู่แล้วครับปกติอยู่แล้วหวานปกติอยู่แล้ว
ชุดคิมก็ดูเซ็กซี่เหมือนกันเนาะ
เออชุดสีส้มสีส้มของคิมเออ
อันนี้เป็นก่อนไงเดี๋ยวเราจะมีเซ็กซี่กว่านี้ในหนังสือติดตามรอชมแล้วกันครับ
จริงๆเราห่วงไหมคะแต่งเซ็กซี่ขนาดนี้
ไม่นะครับก็ผมก็ว่ามันสวยดีนะไม่ไม่ได้เกินเลยไม่ได้มีอะไรที่มัน หลุดไปขนาดนั้นผมว่ามันก็เป็นภาพที่สวยดีแปลกตานานๆที
จริงๆมีสกรีนให้เขาไหม
ไม่ครับไม่
ก่อนใส่มันมีแบบ คิว ซี บอกไหมคะว่าแบบมันโป๊ไปไหมอะไร
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามก็ไปซื้อก็ไปซื้อด้วยกันนะ
อืมจริงๆเราชอบไหมก็แต่งตัวเซ็กซี่ อยากรู้ว่า
ก็สวยดีก็ก็อย่างที่บอกก็คือนานๆเห็นทีก็เออแปลกตาดีนะ
ในในสายตาเราเขาเซ็กซี่ไหมคะ
ก็เผ็ดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วกัน ครับครับ
แต่แต่แฟชั่นเร็วๆนี้เซ็กซี่กว่านี้บอกว่า
ใช่แล้วใช่แล้วเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
อันนี้เป็นแฟชั่นเซ็ตคู่หรือเดียว
เซ็ตคู่ครับเซ็ตคู่รอชมรอชม
มันแซ่บขนาดไหน
ถามพี่ใหญ่แล้วกัน
พี่ใหญ่
ถามพี่ใหญ่ด้วยกันเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ โอ้อาจจะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็เป็นเอ่อ เอ่อมีความน่ารักบนความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โชว์ body เราด้วยไหมฮะ
น่าจะต้องมีครับน่าจะต้องมีบ้าง
หมากโชว์เยอะ
โชว์ body เราด้วยไหมฮะ
น่าจะต้องมีครับน่าจะต้องมีบ้าง
หมากโชว์เยอะไหมคะ
เดี๋ยวถามพี่ใหญ่อีกทีนะฮะครับผม
จริงๆ limit เราได้แค่ไหน limit เรา
ก็จริงๆปกติปกติก็ถอดเสื้อแค่นั้นนะครับ
อย่างอย่าง
กางเกงก็ไม่ไม่ไหวมั้ง
อย่างอย่างวางการ
ชุดว่ายน้ำไม่ไหวมั้ง
การวางแนวภาพหรือการโพสท่านี่ได้คุยกับพี่ใหญ่ก่อนล่วงหน้าไหมว่าจะต้องเป็นแนวนี้แนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับยังเดี๋ยวไปลุ้นเอาหน้างานแล้วกัน
ใจเราอยากได้แบบไหนอะ
เอาให้มันพอควรแล้วกันเอาให้มันดูแบบเออมีความเปลี่ยนแปลงของ body มีความเปลี่ยนแปลงของการถ่ายแบบของเล่มอื่นอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างคอนเซ็ปต์ที่ถ่ายมันคืออะไร
ก็คือจริงๆเป็นการ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้ว่าผิวอะไรมากมายครับผมก็เดี๋ยวดูจังหวะการโพสอีกทีหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่พี่ใหญ่จะเน้นเซ็กซี่ไง
อ่าครับผม <laughs> ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับอีกไม่กี่วัน
คิดว่าเราเซ็กซี่ไหวไหม
ไม่รู้สิให้คนที่ซื้อไปดูแล้วกัน
เออ
นะฮะ
ตอนนี้ถ่ายไปยังหาจริงๆ
ยังยังกำลังจะไปในเร็วๆนี้ฮะ ไปมาลดีฟไปมาลดีฟ
แสดงว่าคุณเราพร้อมแล้วตอนนี้
ถือว่าโอเคฮะ
อ่า
ถือว่าโอเค
ยังต้องฟิตอีกไหมอ่ะ
นี่แหละ <laughs> ก็ต้องก็ต้องทำให้แทนขึ้นแทนขึ้นครับผมก็ตั้งใจเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้ว
ยังต้องฟิตหุ่นอีกไหม
ฟิตอยู่ฟิตอยู่เรื่อยๆครับ อ่าใช่แอบไปดัดผมมาด้วยเนี่ยอาจจะไม่รู้
เออทรงผมมันมีคุณแทนเรื่องทรงผมด้วย
แอบไปดัดผมมาครับผมก็อยากจะเห็นตัวเองในลุคแปลกๆดูครับผมโดนก็โดนผู้จัดการโดนโดนด่าไปครับผม
เดี๋ยวนะ
โดนด่าไปดัดมาทำไม
เออ
นะ
ไม่
อ๋อโอเคชอบชอบครับส่วนตัวเราก็ชอบด้วย
หนูคิมเองเขาบอกเป็นโอป้าด้วย
ป้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ป้าหรือบ้าก็ไม่รู้นะก็ก็ก็ชอบชอบเปลี่ยนดีแปลกดี ครับ
เอาโอเคนะมีอะไรอีกไหม
photobook ทำแน่นอนครับหลังจากที่ คนรอดูมานานทำแน่นอนตอนนี้ก็กำลังติดต่อ บริษัท ติดต่อโรงงานพิมพ์อยู่ถ้าใครมีก็แนะนำมาได้นะครับในจี ครับผม
อันนี้คือภาพภาพทั้งหมดนี่คือหมากถ่าย
ภาพทั้งหมดใช่แล้วใช่แล้วก็อาจจะมีจับกล้องคนอื่นด้วยเพื่อเพื่อให้มันมีสีสันเป็นภาพคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคนเดียวมันก็ไม่มีภาพคู่ใช่ไหมครับผมแล้วก็ก็จะมีบ้างก็เงินส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยทางภูเก็ตนั่นแหละ เป็นเป็นการเป็นเป็นเป็นแผนที่วางไว้อยู่แล้ว
ก็คือทำบุญด้วย
ทำบุญด้วยครับ
จะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่จริงที่วางไว้
เอ่อน่าจะอีกเดือนสองเดือนครับเพราะว่าต้องติดต่อแล้วก็ผลิตแล้วรับออเดอร์อะไรเงี้ยก็รอรอชมแล้วกันสำหรับแฟนคลับ เอ็ม เค นะฮะ
อยู่ในขั้นตอนการติดต่อหรือว่ายังไง
ยัง ใช่แล้วก็เนี่ยครับถ้าใครให้ราคาดีก็บอกมานะครับผม
อยากอยากอยากจะไปทำบุญที่ภูเก็ตนี่เป็นมูลนิธิอะไรยังไง
ใช่ก็ก็ตอนนี้กำลังหาอยู่เกี่ยวกับท้องทะเลนี่แหละเพราะว่าเราไปหาเราเราไปไปเที่ยวที่นั่นพอดีแล้วเราก็เออได้ไอเดียมาก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยากอยากจะช่วยทุกๆทางอยู่แล้วครับ
คือตั้งใจว่าเป็นทุกปีนะโปรเจกต์นี้อย่างเงี้ยแบบนี้
อยากจะให้มีทุกปีอยากจะให้มีทุกปีครับผมก็ก็แล้วแต่แฟนคลับ จนกว่าจะเบื่อแล้วกัน <laughs> ครับ
โอเคนะโอเคนะ